แม็กซ์มวยไทย
กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีวรศักดิ์ภักดีคำนะครับ ดูว่าซ้ายจะหยุดอยู่ไม่อยู่นะครับแต่ข้อสำคัญข้อห้ามก็ต้องระวังนะครับ
รอบ
ศอกกลับนะครับคุณธนากร
ครับประมาทไม่ได้เลยครับทุกวินาทีครับ
เราจะไม่ไหว้ครูแล้วนะครับเพราะว่ารอบแรกนั้นไหว้ครูไปเรียบร้อยแล้ว
ถือว่าเป็นเกมการชกต่อครับยกนี้แต่ว่ากันจริงๆก็คือยกที่4 5 6นะครับอีก3ยก มาติดตามครับ เป็นมวยทางเดียวกันครับซ้ายเจอซ้าย
ร่างกายต้องแข็งแกร่งจริงๆนะครับ เป็นยกที่3ของไม้นะครับแต่ว่าเป็นยกที่4ของจอมทอง
ครับ มาติดตามครับไม้นั้นจบเร็วครับหมุนฮิรันม้วนแผ่นดินศอกกลับ น็อกแค่ยกที่2น็อกเมดี้ซาตูจากอัลจีเรีย ในขณะที่จอมทองครับ ก็โชคโชนครับเบียดกันมา3ยกเอาชนะเนมจอนทูโทเบฟ จากอุซเบกิสถาน
เคยซัดกับไซโยกพุ่มพันม่วงเคยซัดกับเดชฤทธิ์พบธีรธรรมมาแล้วนะครับทางด้านของไม้ ดูรูปร่างเก้งก้าวแขนขายาวคุณธนากร
ครับ
ชกยากนะครับไม่ใช่ว่าชกง่าย
ก็จริงๆแล้วสูงกว่าจอมทองแค่3เซนครับ
ครับ
175กับ178โอ้ยลูกนี้ครับ ดูครับความแข็งแกร่ง
ดูว่าจะเอาอยู่หรือไม่อยู่ครับยอดมวย2แบบจอมทอง
ตอนนี้จิ้มหมัดครับจิ้มหมัดครับล่างสลับบน ยกนี้ดูครับแข้งซ้ายอ้าวครับซ้ายมาก่อน
ต้องดูลมหายใจให้ดีนะครับต้องพยายามกดดันนะครับ1ยก1ยก2นี่ต้องกดดันให้ได้คุณธนากรมวยไทยนี่บางทีบางครั้งยังติดในรูปแบบ5 4 3 2มากจนเกินไป
ไม่ได้ครับชกมวยแบบ Max World Champion ต้องออกอาวุธครับไม่ได้เน้น เรื่องการต่อรองไม่มีครับ
ครับ
โอ้ยสับศอกครับมาแล้วครับ
เน้นศิลปะเน้นอาวุธเน้นการกระทำคู่ต่อสู้นะครับ อ้าวครับโอ้ยมีศอกครับจอมทอง ตัดไม้ข่มน้ำตีศอกขู่เข้าไปก่อนครับ
โอ้ยหมัดซ้ายมาเหมือนกันครับ คู่นี้ต้องไม่ลืมครับว่ายังมีอีก3ยกครับยกนี้ยกหน้าและยกต่อไปแข้งขวาจับมาก่อน ยกนี้ถือว่ายังเบียดเบียดครับ เอาครับดูครับแข้งซ้ายเริ่มทำงาน จิ้มหมัดซ้ายครับ
ซ้ายดวลซ้ายนะครับซ้ายดวลซ้ายคู่นี้ต่างคนต่างออกครับ ไม่มีสวนแข้ง
เป็นมวยซ้ายเจอซ้ายนั้นชกกันยากครับ เพราะว่ามันทางเดียวกัน โอ้โหเอาครับ จอมทองมีหมัดมาเสริมครับ
กีฬาของลูกผู้ชายเป็นกีฬาประจำชาติของคนไทยครับ แต่ว่าขณะนี้นี่ชาวต่างชาตินี่ยืนต่อกรกับคนไทยได้อย่างสบายๆครับ
ครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ เมื่อนักชกต่างชาติเขาสนใจมวยไทยทำให้นักมวยไทยของเราเองครับต้องพัฒนา
ครับ
แล้วก็มีเวทีการแข่งขันมากขึ้น
มูลค่าเพิ่มก็จะมากขึ้นด้วยกันนะครับเดี๋ยวกลับมาครับสักครู่ครับ
ท่านผู้ชมครับกลับมาบนเวทีครับเมื่อสักครู่นี้เป็นผู้แทนจากมองโกเลียครับ พูดถึงแม็กซ์มวยไทย ยกนี้มาติดตามครับ ตอนนี้กล้าออกครับมีหมัดซ้ายกับแข้งซ้ายของจอมทอง
ก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือครับทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชนครับ พากีฬามวยไทยไปสู่มวยโลกครับ ทำให้ชื่อเสียงของประเทศไทยนั้นแม่กระชอนไปทั่วทุกมุมโลกครับ เตะอยู่หรือไม่อยู่ครับซ้ายของจอมทอง อ้าวครับฮุก 1-2 อ้าวโดนหมัดครับไฟพะวงแข้งครับคุณธนากร
โอ้โหยกนี้ครับจอมทองมาดุครับนี่ครับชกถูกแบบแล้วครับ ตัวเองนั้นเป็นยอดมวยสากลอยู่แล้วครับ ใช้หมัดให้เป็นประโยชน์ เพราะว่าเป็นมวยทางเดียวกัน
ครับยกแรกนี่ฉลาดครับเตะซ้ายอย่างเดียวครับทำให้ไม้นั้นพะวงยกนี้ออกมาจิ้ม 1-2 ครับอ้าวมีสวนครับไม้เป็นเด็กดื้อใช่แล้วครับเถียงมีโต้เอาโดนจิ้มครับเมาครับเมา
โอ้โหตอนนี้โดนแล้วครับโดนหมัดมาอีกแล้วครับเจาะยางโอ้รอดไม่รอดครับ คู่ที่แล้วเขาน็อกมายกที่2ครับแต่ว่าต้องระวังครับจอมทองประเภทเดินทะเลทะล่าไปเจอหมุนศอกกลับอันตราย
ประมาทไม่ได้นะครับเรื่องของหมัดมวยไม่เข้าใครออกใครครับ ทำท่าจะโอนเอ็นเอียงไปเอียงมาอย่างนี้นะครับไม้แล้วก็ศอกกลับคู่ต่อสู้หลับยก2ครับ
โอ้เริ่มจะฟื้นครับ ตอนนี้ โอ้อยู่ครับยังหาจังหวะจอมทอง ตอนนี้ยังนิ่งครับ
แกเป็นสนต้องลมไปแล้วครับคุณธนากรโดนหมัดเอียงไปเอียงมาทำท่าจะวูบวาบทำท่าจะย่อหน้าครับไหวไม่ไหวครับ กรรมการวศักดิ์นับเลยครั้บโดนหนักครับชุดนี้
โอ ลงที่มุมของตัวเองครับ อ้าวนับถึง6แล้วครับ7ครับ7 8 8ครับ
นับเป็นภาษาไทยนะครับต้องนับเป็นภาษาไทยครับ
เป็นมวยไทยนับภาษาไทย
กรรมการต้องใช้ภาษาไทยได้วินาทีทองฝังเพชรแล้วด้วยครับจอมทองมาเป็นชุดมาเป็นชุดครับคุณธนากร
โอ้พอแล้วครับ โดนหลายหมัดแล้วก็ไม่ต้องนับแล้วครับ โอ้แล้วไม่มีการตอบโต้ครับ เป็นการชนะเทคนิคน็อกเอาท์เลยครับโอ้สะใจครับ
นี่ครับบรรดาแฟนๆครับเด็ดขาดมากครับผลงานของจอมทองโอ้ไปพะวงแข้งซ้ายครับ ดูครับภาพช้าๆช็อตเด็ดของช่องเจ็ดสีน้ำบานน้ำกระจายครับโดนเข้าไปแล้วดูครับเจาะล่างให้พะวงครับอย่างที่เรียนไว้หลังจากนั้นครับต่อยทะลุกาด นี่ครับฮุกขวาและจิ้มซ้ายครับ
โอ้แล้วโดนเต็มๆทุกหมัดนี่ครับ1 2แล้วก็หมัดที่3ครับเป็นหมัดนับครับ แล้วก็มาดูต่อครับหลังจากนั้นครับยำใหญ่ใส่สารพัดเลยครับ
โอ้ตอนนี้
ล่างสลับบน
นึกหมัดได้หมัดครับทั้งซ้ายทั้งขวาครับ มาแบบสารพัดนึกครับกรรมการวรศักดิ์ เห็นอาการแล้วไม่ไหวครับ ช่วงนี้ไปบนเวที
That was Fast and Furious.
ไปพบกับดีเจภูมิใจครับ
And a winner, TKO, second round, champion of our four-man tournament. Ladies and gentlemen, big, big round of applause for Red Corner, จอมทอง ชูวัฒนา Big, big win. นี่คือแชมป์ของเรานั่นเองนะครับ ใน four man tournament ถือว่าเป็นการชกที่ดุเดือดจริงๆครับTKO ไปเรียบร้อยแล้ว ยกที่ 2 เท่านั้นเองครับเหมาะสมกับการเป็นแชมป์ใหญ่ของเรานะครับในทัวร์นาเมนต์นี้ ติดตามผลงานมาตลอดนะครับ ไม่เคยทำให้แฟนมวยต้องผิดหวังครับ จอมทองชูวัฒนะ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักหนึ่งรอบครับ จอมทองนั้นเป็นตัวแทนจากประเทศไทยของเรานะครับ เข้าไปสู้แย่งชิงตำแหน่ง four man tournament จากหลากหลายเวทีนะครับ ปลายปีนี้ ดูที่ว่าจะสามารถนำความภาคภูมิใจ กลับเข้ามาสู่ประเทศไทยได้หรือเปล่าครับ ไม่ผิดหวังครับน็อกทุกครั้งน็อกทุกแมตช์ครับ รอบนี้ก็แสดงฝีไม้ลายมือไปได้อย่างสวยงามนะครับ ชกไป TKO รอบที่ 2 นั่นเองนะครับ And here we have it แน่นอนนะครับ ขาดไม่ได้เลยคือผู้บริหารใจดีของเรานะครับ ไม่มีพวกท่านก็ไม่มีรายการไปดีแบบนี้นะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับผู้บริหารของเราทุกท่านอีกสักหนึ่งรอบด้วยนะครับ
Max Muay Thai.